เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีปราบด้วงนะครับ ที่ผมปราบแล้ว ง่ายมากเลยนะครับ นี่มาดูวิธีนี้นะครับ นี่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  คือผม ต้นนี้นะ เราจะมาแคะเอาตัวออก หรือจะเอาลูกออกยังไงก็ไม่หมดนะครับ อันนี้กินรอบต้นเลยนะครับ วันนั้นผมก็เลยหาวิธีนะครับ ไปเอาดินตามบ่อนะครับ ดินตามบ่อมาแล้วก็มา โปะโปะเข้าไปหรือเรียกโอบประมาณโอบเข้าไปนะครับ ให้ขึ้นมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เอายางพันไว้นะครับ เอาเอาเชือกพันไว้นะครับ เอาพลาสติกถุงพลาสติกอะไรก็ได้ครับ ตอนที่มันเหนียวเหนียวนี่ เราเอามาแปะนี่ มันจะติดกันกับดินเลยนะครับ แล้วเราก็เอาเชือกผูกไว้ พอเชือกผูกไว้นะครับ ตอนนี้ เหมือนกับด้วงนะครับ ที่มันอยู่ในต้นที่เป็นลูกเป็นอะไรนี่มันหายใจไม่ออกนะครับ เหมือนกับมันตายนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ขี้นะครับ ขี้ที่เคยแบบว่าเราเขี่ยตัวออกมาแป๊บเดียวมันก็มีรอย ที่มันกินต้นไม้มันขี้ออกมานะครับ มันกัดออกมา แต่ตอนนี้รู้สึกว่านะครับ อันนี้ก็ให้ลูกอยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนนั้นผมคิดว่าจะตายเพราะว่ากินรอบต้นนะครับ กินรอบต้น ผมก็เลยหาวิธีลองมาทำดูนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ให้ทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับ ผมก็ ตอนนั้นมันกินเยอะมากนะครับ นี่กินเยอะมาก ผมก็หมดปัญญาเหมือนกันนะครับ ผมก็เลย นู่นกินเข้าไปเยอะมากนะครับ นี่กินนะเป็นรูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ หาวิธีนี่เห็นไหมมันกินกินกินเปลือกตรงนี้นะครับ นี่เปลือกเปลือกมะม่วงนะกิน แกนกินทุกอย่างครับ จนผมหมดปัญญาว่าจะทำยังไงผมก็เลยไปเอาดินมาโอบไว้นะครับ รอดนะครับ ทั้งที่มันกินนะครับ กินแบบอ่า รอบต้นนะครับ กินรอบต้นเลยนะครับ ต้นนี้คิดว่าจะตายแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็เลยลองทำสูตรนี้ตอนแรกคิดว่าจะตัดแล้วก็เอาเปลือกของมะม่วงมา เชื่อมเข้าไปนะครับ แต่มันก็คงจะไม่ทันนะครับ เพราะว่า รอยต่อกว่ามันจะสมบูรณ์มะม่วงก็ตายก่อนพอดี ผมก็เลย ใช้ดินนี่ครับ รู้สึกว่าจะได้ผลดีนะครับ นี่นี่นะครับ ดินเอาเชือกผูกนะครับ อันนี้ก็ฝั่งฝั่งนี้ก็แคะออกมานะครับ แคะแคะตอนนี้ เปลือกของมะม่วงเขาก็จะมาเชื่อมกันแล้วนะครับ แต่ต้นตรงนี้ฝั่งนี้นี่ยากมากนะครับ เพราะว่าเป็นแคะประมาณสามครั้ง เอาด้วงออกมาก็ได้ตัวใหญ่ๆออกมา แต่มันก็มีพวกตัวเล็กๆที่ลูกมันก็ โตขึ้นมามันก็กินขี้ร่วงออก แต่ตอนนี้ขี้นะครับ ที่มัน รอบต้นนี่ไม่ไม่ไม่มีแล้วนะครับ นี่ ไม่ไม่มีขี้แล้วมันจะมีขี้เหมือนกับมันกัด แกนมะม่วงร่วงออกมานะครับ ตอนนี้ไม่มี อันนี้นานแล้วนะครับ นานจนมะม่วงโตนะครับ ตั้งแต่เป็นดอกนี่นะครับ อาการนั้นก็ ไม่มีอีกนะครับ อาการที่ มีขี้ด้วงออกมานะครับ ที่ เป็นเวลาด้วงกินแล้วมันจะเป็นขี้ออกมาเป็นกากเป็นเศษไม้นะครับ เป็นผงเป็นผงร่วงลงมานะครับ หลังจากที่ทำแบบนี้ตอนที่มะม่วงเป็นดอกนะครับ ดูตอนนี้ มะม่วงโตขนาดนี้จนสุกแล้วนะครับ จนสุก ลูกดกขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับขอแนะนำนะครับ ถ้าใคร เจอปัญหาด้วงกินต้นมะม่วงลองทำเหมือนผมนะครับ มันเป็นราคาที่ ไม่แพงนะครับ ต้นทุนถูกนะครับ เพราะว่าถุงพลาสติกแล้วก็มาผ่าให้มันออกมาเป็นผืนใหญ่ๆ แล้วก็แปะเข้าไปเอาเชือกรัดไว้นะครับ ก็จะรัดไว้อย่างนี้แหละครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันใช้ได้นะครับ ของผมก็โดนกัดกินไปตายไปหลายต้นนะครับ สู้กับมันยากนะครับ ตอนนี้นะครับรู้วิธีแล้ว รู้วิธีแบบไม่ง่ายนะครับ ถ้าใครเจอลองเอาไปทำดูนะครับ มันจะ เวลาเราหุ้มพลาสติกเข้าไปด้วงมันอาจจะขาดอากาศหายใจก็ได้นะครับ พวกตัวเล็กๆนะครับ นี่แหละครับ สูตรนี้เอามาบอกแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีความลับ นะครับ ไม่ง่าย ปราบไม่ง่ายเลยนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูต้นมะม่วงชัดๆ